เอา ไม่กินหมักเกาลักบ้านเขาอยู่ในเกาหลีเนาะครับนี่ ต้ม ไปขายอยู่บ้านเฮาแพงตัวขนาด เอาเอาเอา เดี๋ยวสิกิน สู่เบิ่งหมักเกาลัก มันคือหมักอิหยังละบ้านเฮา ลืมคิดบ่ออกอยู่นี่ บอกนี่เด้อพี่น้อง อืมเคาะเปียกมันออก เนี่ยครับเนื้อมัน เกาลักนี่ ถ้าขัวนี่ก็แซ่บอีกอย่างหนึ่ง ต้มมันก็สิ เป็นอีกอย่างหนึ่งเนาะรสชาติมันเดี๋ยวผมสิกินลองเบิ่ง อืมเพิ่นไปเฮ็ดงานเมื่อวานนี่ ไปเห็นไปลักเอาของเขาเด้อเว้ย <laughs> คนเกาหลีอย่าให้เห็นเท่านั้นล่ะ เออ ยามไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ คือจั่งซี้ เท่าไปขุดมันแก้ว แม่นบ่ บาดนี้ ลักเอาซุคนล่ะครับแต่เขาเจ้าลึงแล้ว กินจนเบี้ยแล้ว <laughs> บาดนี้ไปพ้อมะเขือจั่งซี้ก็ลักเอาของเจ้ามา เออ ว่ายังไงมันก็ประหยัดรายใช้รายจ่าย ผู้เก็บเงินน่ะเก็บเงินได้ดีครับ ครับ ผมก็คือกัน มาอยู่จั่งซี้เราก็ต้อง ประหยัดสุดๆขีดนะครับเพราะว่ามาเฮ็ดงานก็ต้องเฮ็ดแต่งานอย่างเดียว ให้ก็ญี่ปุ่นเหลียวมงทรง ครับมันก็อยู่เหนือญี่ปุ่นขึ้นมา หน่อยเดียว เอาเดี๋ยวกินให้เบิ่ง เอาเบิ่งเนื้อมันครับใช่ละ นี่ครับเนื้อมัน เอาเดี๋ยวให้เบิ่งครับเนื้อมัน ครับเนื้อมันเอากินแล้วบาดนี่ อืม เนื้อมันคือกันนะครับ หมูถั่วดินบ้านเฮาเนาะ อืมครับ เอาเบิ่งอาหารเกาหลีมื้อนี้ <laughs> มื้อวันหยุด ของเจ้าของเนาะว่ามีหยังเอา เนี่ย ข้าวเจ้าบาดนี้ข้าวเหนียว <laughs> ข้าวเหนียวหน่อยนึง อันนี้ก็ซุปมะเขือ อันนี้ก็ทอดไข่ อันนี้แกงมาม่า เอา กินสู้เบิ่งละบาดนี้ มื้อวันหยุด เอาเอานี่อาหารญี่ปุ่น คนที่มาอยู่ญี่ปุ่นโอ้แม่น อาหารเกาหลี คนที่มาอยู่เกาหลี นี่ล่ะเอาเอาเอา มามา เดี๋ยวจะกินสู้เบิ่งบาดนี้ เนาะ ข้าว อืมข้าวอุ่นสีร้อน น้ำแจ่วก็บ่เอาดอกอืมเอาไข่ดอกก่อนดู ไข่ทอด ครับ ของเกาหลีอืม เพราะว่าทอดไข่นี่ ใส่หมากพริก เกาหลี โอ้ ซิมเบิ่งกันหน่อยเบิ่งบ่เผ็ด แต่เอามาใส่ผสมทอดไข่เผ็ดครับ ทอดไข่ เครื่องซักผ้าเขาอัตโนมัติ แปดสิบ ซักผ้าสิบแปดชั่วโมงแล้ว มื้อวันหยุดครับเรามีโอกาส อืมกินแกงมาม่าลองเบิ่งดูบัง ครับแกงมาม่า แท่น ต้มจืด เนาะ บัดนี้ลองเบิ่งอันนี้กันนะ <laughs> ซุปมะเขือ ไปเฮ็ดงานแล้วก็ลอยเขามาว่าซั่น แต่ผมบ่กล้าลอยดอกว่าเขาบอกให้เอา ก็เลยเอา <laughs> บ่กล้าลอย ครับซุปมะเขือ มะเขืออันสีดำๆมันล่ะ เดี๋ยวผมสิลงคลิปให้เบิ่งดอกมัน <laughs> มะเขือนิโก อ้าวสวัสดีครับกินข้าวแซ่บนำกันเด้อครับเด้อผู้ใดก็ได้ <laughs> งานหลายอยู่ดอกอยู่เกาหลี ถ้ามากันแล้วแต่ดวงไผดวงมันเด้อครับเด้อผู้ใดสิมาเกาหลีก็ได้ เนาะสำนั้นล่ะครับสวัสดีครับ เนาะ ตากเสื้อผ้าเอาเองครับนี่ อยู่เกาหลี นี่ครับ ซักเอง ซักกับไข่อยู่ดอก มีเครื่องซักอัตโนมัติ นี่ครับตากเสื้อผ้า เดี๋ยวสิพา เบิ่งบรรยากาศข้างนอก อยู่ กุนซาน จังหวัดกุนซาน บ้านนี้บ้าน ข้างนอก ครับมาตากเสื้อผ้า เครื่องซักก็อัตโนมัติครับ มื้อนี้หยุดงาน เดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศข้างนอก ตึกห้องแถวใกล้ๆกันก็มีคนพัก คิดว่าสิเป็นคนไทย นี่แหละครับนี่มาเช่าอยู่ตึกนี่ ตึกนั้นคือมีสามชั้น นะครับตึกที่ผมอยู่นี่ มีสี่ชั้น เดี๋ยวภาพย่างเบิ่งบรรยากาศรอบทั้งนอก เดี๋ยวนี้ทิศเว้นตก ที่อยู่ทั้ง ขวามือเนาะ คล้ายๆว่าเดี๋ยวนี้ผมสิหันหน้าลงไปทั้ง นี่ครับแสดงว่าสร้างญี่ปุ่นอยู่แถบทั้งนี้ เพราะว่าด้านขวามือนี่สีทิศตะวันตก นี่ครับ คล้ายๆว่า คิดว่าแถวฝั่งด้านทั้งนี้นี่สิเป็นทะเล ครับ บาดนี้ ญี่ปุ่นนี่คิดว่าสิเฉียงเฉียง ด้านทิศ ทั้งซ้ายมือ ทิศตะวันออก คิดว่าญี่ปุ่นสิอยู่แถวๆนี้ครับ อันนี้คือหน้าเขาเขาเจ้าครับนี่ นี่ครับคือบรรยากาศอยู่ที่ จังหวัด กุน กุนซาน อันนี้สิเป็นหมู่บ้านนะครับ อาชีพเขาเจ้าก็ เป็นหน้าน้ำแน่แล้วก็สิมีโรงงานแล้วก็มี พวกเกี่ยวกับ ปลูกพืช อยู่ในเขาเอิ้นพวกฟาร์มเฮา ฟาร์มเฮาคืออยู่ในห่ม ถ้าพวกอาราไบคือเป็นงานทั้งนอก กลางแจ้งพวกปลูกถั่วปลูก มันอิหยังจังซี่เนาะกลางแจ้ง ถ้างานอาราไบเป็นงาน ร่วมทั่วไปสิเป็นงานหนักนี่ครับคือบรรยากาศ เอาให้เบิ่งส่ำนี้นะครับ อยู่เกาหลี เนาะสิพาเบิ่งบรรยากาศภายในห้องนอนเนาะ ห้องนอนนี่ใส่ นี่ครับ คือตัวล็อก ใส่รหัสเปิดปิด ย่ำปิด มันก็สิมีตัวโอ้ย่ำเปิดนี่ครับ ตัวนี้คือตัว กดปุ่ม เฮาใส่รหัสเข้ามาในห้อง หมุนก็ได้ครับ ข้างนอกใส่รหัสเข้ามา นี่ครับ ราคาห้อง ก็สิมีตู้เย็นนี่ครับตู้เย็น อยู่ในห้อง ที่นอนถ้านอนเดียวเขาก็จะมีเตียงให้ครับ นี่ครับ ที่นอนเดียว อันนี้ผมไปลักจากห้องอื่นมาที่แรกบ่มี ก็จะมีตู้ใส่เสื้อผ้าครับ ครับเบิ่ง ห้องเช่า ตามปกติ ถ้าเฮ็ดงานในโรงงาน หรือว่า งานอยู่ในเฮา เฒ่าแก่เขา สิบริการ ทั้งเขา คือให้ซื้อแต่กลับอันนี้ก็จะมีโทรทัศน์นำ นี่แหละห้องนอน อันนี้ซื้อร่วมค่าน้ำค่าพื้นค่าไฟ สามแสนทวนทวน นี่กับอันนี้เตาแก๊ส อันนี้ แบบระบบของญี่ปุ่นเนาะ เขาสิมีเป็นของหลวงมาให้ใส่ คือแก๊ส การใส่แก๊ส ไต่ลงมาก็เป็นเครื่องซักผ้า เป็นเครื่องซักผ้าอัตโนมัติ หมองล้างถ้วยล้างซ้ำหมองเห็นยังอยู่ยังกินภายในห้องนี่เนาะ แล้วก็ห้องน้ำ กว้างขวางพอดีพอใส่ น้ำอุ่นน้ำร้อนนี่ครับ นี่คือห้องเช่า ของเกาหลี เนาะ มีเพียมพร้อม พร้อมเพียบเรียบร้อยเบิดนั่นล่ะ ทันสมัยกะ แก๊ส เขาจะเป็นของรัฐบาล แก๊สกับบ่ได้เสียอยู่นี่ นะครับ นี่คือ ภายในห้องเช่า ราคา สามแสนวอน ตกเป็นเงินไทยก็ประมาณเจ็ดพัน กว่า เบิ่งอากาศ อยู่ประเทศยามเช้า มุ่งกลัว เบ้ยเบิ่ง หมอก เบิ่งหมอกครับ โถโถก็คุยหมอก จะเป็น เข้าประเทศเกาหลีครับเดี๋ยวมาสังเกตเบิ่งเขา ครับก็เขาเขาเลี้ยงที่บริวารครับนี่ ก็เจ้าสิดำ แบบละเอียดเลยครับนี่ ครับ มื้อนี้มันที่ สิบ สิบตุลา สองห้าหกหกเนาะครับเนาะ ครับเดี๋ยวนี้ผมอยู่ที่ เมืองกุนซาน กลับขึ้นหน้าเขาเขาเจ้า รถก็แล่นไปแล่นมาอยู่นะ แดดจังซี่ก็ สามสี่โมงเช้า หนาวลมพัดเย็น ครับ นี่คือบรรยากาศ ท้องนาเขาเจ้า เขากำลังที่เริ่มที่ได้เกี่ยว ปลูกคล้ายๆปลูกพร้อมกันกับไทยล่ะครับ เอาเดี๋ยวผม เบิ่งเงินเหรียญประเทศเขา อันนี้มันเหรียญ อิหยัง อ๋อนี่คือเงินเหรียญเขาเจ้าเนาะอ๋อนี่เหรียญร้อย เอานับเบิ่งมีจักร้อยหนึ่งร้อย สองร้อยสามร้อย สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้พันหนึ่ง หนึ่ง สอง สามสี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้า อันนี้มีเก้าร้อย พันเก้าร้อย อันนี้ เหรียญห้าสิบหนึ่งเหรียญสิบ เหรียญสิบมีสามเหรียญ เงินเหรียญเขาสิมีเหรียญสิบเหรียญห้าสิบเหรียญร้อย อันนี้เหรียญ ห้าร้อย ห้าร้อยมีจักเหรียญ เอาหนึ่ง นี่สองเป็นพันหนึ่ง เอาสองเหรียญนี่สองพัน สามพัน สี่พันห้าร้อย อันนี้เอาหนึ่งพัน สองพัน สามพัน สี่พันห้าพัน ห้าพันห้าร้อย ห้าพันเนาะตีเป็นหกพัน นี่เงินเหรียญอยู่นี่หกพัน หกหกพันวอน ครับ เอานี่หกพันวอน เหรียญห้าร้อย มีหนึ่งสองสามสี่สี่พัน ห้าพันมีเงินหกพันเนาะ เป็นหกพัน ตอนนี้ผมอยู่หน้ามหาวิทยาลัยของเขาเนาะ กับพวกนักเรียนนักศึกษา กำลังจะย่างไปเข้าห้องเรียน ตู้ฝาก หน้าวิทยาลัย ร้านค้าซื้อของ กับหน้าวิทยาลัย แสดงว่าหน้าวิทยาลัยมีแต่หอพักนักศึกษาแถวนี้ บริเวณแถวนี้ สิเป็นบริเวณของพวกนักศึกษา หอพักห้องเช่า นักศึกษามาเรียงทาง ทางเขาไปเรียนหนังสือเนาะวันหนึ่งก็ไปเบิ่งหน้าวิทยาลัยมา เออบ่เป็นหยัง <laughs> บ่อันนี้ลง YouTube บ่เป็นหยังดอก
ผมมัน
เออเอา กินข้าวแล้วว่าซั่น
นี่อยู่ห้องนี้กันหลายคน
เอาขอบคุณขอบคุณ น้ำใจ
ตดตดได้
กับญาติพี่น้องกันท้ออยู่นี่
กินข้าวไหมเดี๋ยวให้
มื้ออื่นก็บ่ได้เห็นหน้ากันละบาดนี่ เพิ่นก็รวบรวมใจเนาะ ค่ารถค่าล่า อืม
เอามาไป ไม่ไป
นี่บ่มองซุ่มกินเขาว อันนี้กินเจ้าคนนอนนี่เนาะ
ข้างคือบ่กินนี่แม่
กินเจ้าคนนอนนี่ โอ้มีตำบักหุ่งตัวนี้โอ้โทษโทษโทษตำบักหุ่ง ไม่ได้กินหลายมื้อเนาะตำบักหุ่ง
เอาสิเอาสิ
เอา เอาเอาเลยเด้อขอบคุณหลายๆ เอาเอาน้ำใจเพิ่นเนาะ เพิ่นก็ซอยเดียแล้ววันหนึง
อร่อยสิค่ะข้าวผัดไทย
โอ้ยกินหยังเนาะนี่เนาะ บ่ไป
เป๊ปซี่เป๊ปซี่ครับ
กินข้าวเหรอ
บ่ไปจอบเบิ่งไปจอบเบิ่งผู้สาวมาหรอบ่ เดี๋ยวไปเล่นน้ำเบิ่นจะเข้ากัน ถ่ายวิดีโอก่อน
มา มานั่งป๋า มานั่งครับมานั่ง
เอาไปได้เจอหน้ากันแล้วพรุ่งนี้
เอาป๋าไปพรุ่งนี้เหรอคะ
ครับ
เอานั่งนั่งค่ะนั่งนั่งนั่ง
เพราะว่าทำงานเนาะ
เอาอีพ่อนั่งนั่ง
เอากินข้าวยังนี่
กินกันเรียบร้อยแล้วค่ะ เอานั่งก่อน
โอ้ยว่าจะมาสั่งมาลาที่บ้าน
อ๋อ
ครับหายาก
ขอให้ป๋าเดินทางปลอดภัย
ร่วมงานกันอยู่เนาะ
ครับครับ
ร่วมงานกันแต่
อืมอืมนี่แหละน้ำใจของคนไทยอยู่
แต่ ครับ
ครับอืมอืมเออเอออย่างเงี้ย
ดี ดีว่า น้องๆก็ทุกคนน่ารักทุกคน
อืม คือคือ
ใจไม่สู้แต่
คือยัง ครับครับไม่เป็นไร
ด้วยกำลัง
ครับครับครับเออเราอย่าไปฝืน
ด้วยกำลังวังชา
เราอย่าไปฝืนไปอย่าไปฝืนค่ะ
เออ
มันฝืนไม่ได้
เท่าแกเขา
ครับครับ
เขาไม่
ครับครับ
เขาไม่โอเคว่างั้นเถอะเนาะ
อืมอืมอืม
เออแต่เรานี่โอเคอยู่
อืม ครับครับ
มัน แล้ว
นี่ละคือเหตุ
ภาษานี่ก็สื่อกัน
อืมอืมนี่ละคือ
ยากอยู่
อืม
เช็ดปากหน่อย
อันนี้คือเหตุการณ์เนาะ อืมเหตุการณ์อยู่ในเกาหลีเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
เช็ดได้หมด
ก็รู้อยู่ว่า
เช็ดอีก
ทำงานเกาหลีใช่ไหม
อืม
ปั๊บปุ๊บตัวใครตัวมันไปนู่น
เออเออ
แต่ก็ลึกลึกๆแล้วก็ดูแลกันอยู่ช่วยกันอยู่
เออมันช่วยกันอยู่แล้ว
ช่วยกันอยู่ใช่ไหม
อืมครับ อย่างที่ผมทำเออ
แต่เท่าแก่เขา คนเกาหลีนะ
ครับครับ
คนเกาหลีนะ
อืม เอาฝากคนไทยเนาะ
อืมไม่เอาก็คือไม่เอา
เอาฝากคนไทยที่เบิ่งเนาะอืมเป็นบทเรียน
แล้ว
ได้รู้ไว้ผู้ใดที่เข้ามาเนาะ
ใครจะเข้ามา
แกจ้องคนไหนแล้ว
อืม
จ้องคนไหนแล้วว่าเออไม่โอเคแกก็จะอืมจ้อง
อืม
จะย้ำอยู่กับคนนั้นแหละ
นี่แหละกลิ้งก้างมาหาเท่าแก่ที่ที่ที่เราอยู่ด้วยว่าอ๋อทำงาน
อืม อืม อืม
ไม่โอเคไม่เข้าตาเขานะอย่างนี้นะนี่นะ
เออ อืม
ความจริงเป็นอย่างนี้
อืมเอา
ไม่โอเคก็
มาเกาหลีนี่ต้อง
อืมอืม
ต้องพร้อม
อืม
ทั้งร่างกาย
เอาเตรียมตัว
ทั้งจิตใจไม่งั้น อยู่ยากค่ะ
เออ
ครับครับครับ
อืม
นั่น
นั่น
จริง
แหละผมก็
ครับ
ๆสู้
ผมก็
ครับ
ก็รู้ตัวเหมือนกันแต่ผมก็ผ่านมาหลายปีแล้วผมอยู่หลายปีแล้วถึงถึงได้
ครับ ครับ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  ครับครับ อืม
โอเค
ถึงว่าปิดหน้าขนาดไปทำงานด้วยกันไม่เห็นหน้าเลย
นี่แหละสภาพผมก็อย่างนี้เลยเนี่ย
เออเออเออ
ยังยังสู้อยู่
นะครับอืมอืมเรา
ๆอืม
เอาเบิ่งไว้นะครับเด้อ
ถ้าเขาแก่เขาไม่โอเควันไหนผมก็เก่า
ครับได้ สิได้ความรู้เนาะอันผู้ใดสิมาเกาหลีก็ได้
แต่นี่เขายังเลือกอยู่
อืมเตรียมความพร้อมนิดนึง
ครับ ครับครับเนี่ย
อืม
สภาพ
จิตใจพร้อมอย่างเดียวไม่ได้
ครับครับครับเรายอมรับสภาพว่า
ไม่ได้ไม่ได้ใจ
ต้องร่างกายด้วย
ไม่ได้
เออใจได้แต่
ใจใจสู้บอกบอกคุยกันแล้วว่าใจร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่
ร่างกายไม่ได้
อืม
ใจเกินร้อยอยู่
ครับ
แต่สภาพเราไม่เขาเขาไม่เลือกเราเนาะ
เออ ครับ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 อืม
เขาไม่เลือกเราเขาจะ เขาก็ดูเขาก็ดูออกเนาะ
อืมดูออกอยู่แล้ว
คนเกาหลีเขาไม่ใช่ว่าเขาไม่ดูเขาก็เลือกอยู่
ครับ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 
กลัว
ครับครับ
กลัว จะไปหนักทางเขาสมมติเป็นอะไรมานะ
อืมน้องไม่เขาก็
ก็กลัวเจ็บ
นี่นี่
อืม
ไข้ไม่สบายตามส่วน
ป๋ายังไม่มาหน้าร้อนจริงๆนะ
อืม
หน้าร้อนสองสามเดือนก่อนนั่นนะ โอ้โหขนาดผมยังเอาตัวไม่รอดนะโอ้โหขนาด
<laughs>
เหมือนกัน
เสื้อซับในนะ
พวกหนูก็ยังแทบ
ครับ
ถอดมาบิดยังกับ
จะเอาตัวไม่รอด น้ำอ่ะซักอ่ะ
น้ำซักผ้า
ครับครับ
บิดเอาเหงื่อออกนะ
ครับครับ
โอ้โหแทบเอาตัวไม่รอดหน้า
อืมอืม อืมอืม
ถ้ามาถ้ามาตอนนั้น ถ้าผ่านตอนนั้นโอเคอยู่
<laughs> ไม่
เออ
แต่ถ้า
ไหวหรอก
อันนี้ไม่อันนี้ยัง
มาเจอตอนนั้นเนี่ย เออ
ยัง
ยังยัง
นี่ยังนี่ยังไม่เจอตอนนั้นเออ
นี่มาแบบช่วงสบาย
เออ
โอ้ยังมาสบายสบายอยู่
ช่วงนี้อากาศสบาย
อืมอืม
ถ้ามาตอนนั้นเนี่ย
แล้วค่ะ
ผมผมคิดว่าก็โอ้โหหนักเหมือนกันเออ
โอ้ถ้าผ่านได้ ถ้าผ่านได้ <laughs> พูด
ถ้าผ่านได้เลย
สบาย
ง่ายๆว่า ครับ มันต้องผ่านปีหนึ่ง
นั่นแหละก็จะ
มันต้องผ่านช่วงหน้าร้อนนะป๋าเพราะว่า
ไม่พูดง่ายๆว่าผ่านปีหนึ่ง
อืม
อืมถ้าเราครบรอบปีหนึ่งโอ้โอเค
อืมอืมนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
จ้ะ
<laughs> อันนี้แค่จิ๊บจิ๊บ
ผมนี่
ไอ้นี่
ผมนี่เก้าปีแล้วเนาะอยู่มาสามหกมันโอ้โหเปลี่ยน
เออ
ครับครับอืมอืมอืมครับ
ไปนะก็คือว่าโอเคอยู่ ทั้ง
ไม่เป็นไรกลับไปสู้เอาบ้านเรา
ครับครับครับ
นะป๋านะ
ครับครับ
ขอให้ป๋าเดินทางปลอดภัยค่ะ
ครับคุณครับ
ที่มา
ปลานี่ไงปลาพ่อ
นี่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 
ครับ
นี่ตัวเราจะแท้นี่
อืม
เออนี่ไง
นี่นี่นี่
พ่อ
โอ้
ครับ
สมควรต้องกลับบ้านแล้วครับพ่อ
ไม่
ครับครับครับเอาโอเค
ไม่เพราะว่าเขามีหลายคนแต่หมายถึงแต่
พ่อนี่แหละ
เอา
แต่แต่
เออ
เออ
จริง
เราต้องเคลียร์อยู่
เออเอาเอา
เนี่ยลูกก็มาให้อีกแล้วนี่เจ็ดหมื่นพุ่นน่ะเนี่ย
พ่อมาวันเดียวกันกับที่เขาไป
เออเอาเอาเอา
เจ็ดหมื่นวอนเนี่ยมันบอกโอ
กลับกลับกลับมั้น
อืมอืมอืม
ยจะมันนี่
ลำบากอย่ามา
เอาเอา
ล่ะนี่
หาเมื่อย
โอเคเอาเอาบอก
ผู้ลูกมา
อยู่นี่ป้า
รวมกันมาเนี่ย
เออเอาเอาโอเค
แมนอย่ามาหาลำบาก
ขอบคุณขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณ
อยู่นี่
เด้อ
หลายๆ
กลับ
เดินทาง
ทุกสิ่ง
เพราะ
ปลอดภัยเด้อพ่อเด
ทุกอย่าง
ๆไม่
้อเดินทางปลอดภัยเด้อค่
ครับครับครับ
หนักจริง
ะ
ครับ
นี่ไอ้ไอ้นิกก็รู้จัก
เอาจังไหนเอาจังไหน
อืมอืม
คนนะคนนี้นิกก็อยู่มาหลายปีแล้วลองเคลียร์ให้แกขึ้นร่วงตั๋วเครื่องบินนั่น
ไอ้ นี่ว่า คือสิให้
ถ้าจากไอ้นิกมันอยู่มาตั้งหลายปีแล้วมันต้องมีลู่ทางให้ไหม
ผู้ใดก็ที่เมียที่เนี่ยเพิ่นเมียพ่อ
ๆอืม
เออคุยคุยกันนี่ก็ได้
ก็เคลียร์คือให้เขามาเราถึงที่เราทำทุกอย่างให้คือกลับมากี่บาทแค่ว่า
ใช่
อืมอืมว่าบ่เป็นหยังมีมีลูกสาวอยู่
กัน แมน นั่นแล้ว
ให้เสียให้ลูกสาวมา
หนาแกงบอกให้ลูกสาวมาแล้วอันนี้เขาบรู
ครับขอบคุณขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อ
จ้า
บ่เป็นหยังพ่อทำพ่อผู้หนึง
อืมอืมอืม เอาเลย
ฮักคือกันทำพ่อ
แกแก
ครับครับ
ผู้หนึง
แกบอกว่าให้แก
ครับ
ค่ะ
มีลูกสาวมีลูกสาวแกมารับ
อืมเอา
คนไทยนำกันเนาะเฮาบ่
อืม
แล้ว
ถิ่มกัน
อืม
ตัวมือตกลงคุยของเราว่า
ดอก
เมื่อยดิ
จะจังได ลองเคลียร์ถ้าจังไดก็คือ ที่จริงอนุว่า
โอ้
Yeah.
เพราะว่าไอ้อย่างว่ามันก็อยู่กับลินมาหลายปีมันรู้จักเอเจน
ยเนาะ
เอามันจากมืดเจ้าหน่อย
ซี่เยอะอะไรอย่างเงี้ย ถ้าบอกว่าเราเราบอกว่าเราไม่
ที่เอาจังไหน
นี่
มี
นี่ที่ให้ลูกสาว
ล่ะคนไทย
ไม่ถ้าแก
เอามันเป็น
บ่
สาว
ทางการเนี่ยที่
เออเออ
มื้ออื่นนี่ไปเฮ็ดงานคือแล้วเลยนี่เนี่ย
ก็แกบอกพี่ว่าแกไม่รู้ภาษาลูกสาว
เออเพราะว่ามันยากไผยากมันเนาะ
อืม
บ่เป็นหยัง
มันบ่ได้อันนั้นนี่เนี่ย
แต่ไม่เฮ้าหรอกว่าหยาแต่เงินมัน
อืม
แม่นอยู่พ่อไปนามันสิ
สิพ่อบ่
เออเออ
ลำบากหาบ่มีคนซอยคนหยัง
อืมอืมเออ
กลับ
ลำบาก
เอาเอา
กลับกลับ
อีหลีเด้
เอ้ยมันบ่คืออยู่นี่ดิกันออก
กลับ
เดี๋ยวเอาเอาจังสันเนาะ อืมบ่หยังดอก
ดูเขาอยู่
เดี๋ยว
ขอบ
เออไม่
เอาขอบบุญขอบคุณหลายๆ
ไม่ก็
เงินสงพ่อนี่เขากลับมา
เดี๋ยวยังไงก็รอให้อันนี้คุยก่อนแล้วก็เคลียร์แล้วเอาแกกลับ
เขา
อืม
ขอให้แกส่งได้ถ้ายังไงพอถ้าว่า
เขา เขาคนอุดรแหละ
เนี่ยไปแล้ว
ให้พ่อแก
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
พ่อเดินทางปลอดภัยเด้อจ้า
ครับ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 ผู้
จ้าบ๊ายบาย
จ้าขอให้พ่อ
อยู่ก็ให้อายุ
จ้า
ปลอดภัยเด้อค่ะ
มั่นขวัญยืน
จ้า
เด้อจ้า
เด้ อเออแข็งแรงสุผู้สุคน
จ้า
จ้า
มันมันถึงสามตัวตรงงวดนี้เสือถูก
ขอบคุณค่ะพ่อ
จ้าโชคดีโชคดี
เอาโอเค ครับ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 
จ้า จ้า
ขอบคุณอะไรขอให้โชคดีนอนหลับ
<laughs>